ไปดูเรื่องของราชินีในโลกการลงทุนก่อนนะคะ อย่าง เคธี วูด ค่ะ แม้ว่า performance ในปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปไม่ว่าจะเป็นใน สี่ห้า ปีก่อนหน้านี้ หรือว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ ก็ต้องบอกว่าตัว ARK นะคะทำผลตอบแทนได้อย่างโดดเด่นนะคะ หลายคนถามต่อแล้วปี สองพันยี่สิบสอง เอายังไงดีนะคะ ล่าสุดค่ะ CNBC ไปรวมความคิดเห็นนะคะของบรรดานักกลยุทธ์และก็นักวิเคราะห์นะคะ ถึงมุมมองต่อการลงทุนว่าในปีนี้โอกาสของการลงทุนน่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มไหน อี ที เอฟ ตัวไหนดี หรือแม้แต่ตลาดไหนน่าสนใจนะคะ ซึ่งหนึ่งใน top pick ก็คือ ARKK ของทาง เคธี วูด นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็น Innovation อี ที เอฟ ค่ะ รวมถึง Cryptocurrency แล้วก็กองทุนที่มีโอกาสเติบโตด้วยเช่นกัน โดย ทอม ไรดอน นะคะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ อี ที เอฟ Trend ค่ะ บอกว่าปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่ปีที่ดีนักนะคะ สำหรับกองทุน ARK Innovation อี ที เอฟ ของ เคธี วูด เพราะว่ามีหุ้นเทคโนโลยีอย่าง Zoom นะคะ ที่ลงหนักถึงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในอนาคตค่ะ อย่างน้อยก็คือในช่วง ยี่สิบ ปีข้างหน้าอย่างน้อย ยี่สิบ ปีข้างหน้าเลยนะคะ คือการลงทุนระยะยาว เทคโนโลยีและสตาร์ทอัพเหล่านี้ยังมีแนวโน้มเติบโตได้ โดยเฉพาะปีนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ ซึ่งหากมองย้อนกลับไปในช่วง สาม ปีที่ผ่านมากองทุน ARK เนี่ยมีการเติบโตถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่อยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่จอห์นเดวี่นะคะหัวหน้าเจ้าหน้าที่การลงทุนของ Astoria Portfolio เห็นด้วยกับแนวคิดของไลดอนนะคะที่บอกว่ากองทุนของตัวคุณป้าเคที่วูดเนี่ยจะกลับมาพลิกฟื้นได้ในปีนี้ แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าผลการดำเนินงานที่ย่ำแย่ในปีเดียวไม่อาจจะมองข้ามผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมใน สี่ถึงห้า ปีก่อนหน้านี้ได้ และไม่อาจตัดสินแนวโน้มการเติบโตในปีนี้ได้เช่นกันนะคะ ส่วนใครที่สนใจในทางเลือกการลงทุนอย่างคริปโตเคอเรนซี ทางด้านของนักกลยุทธ์เองก็แนะนำนะคะว่าสามารถลงทุนได้ค่ะ แต่ไม่ควรมีเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนนะคะ เพราะจะได้รับผลกระทบจากความผันผวนไม่มากจนเกินไป ส่วนหุ้นเทคโนโลยีก็น่าสนใจไม่น้อยโดยเฉพาะหุ้นเทคของจีนค่ะ แต่คงต้องเลือกลงทุนผ่านกองทุนรวมนะคะ เนื่องจากเชื่อมั่นว่าในที่สุดแล้วจีนจะเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจโลก และการเข้าไปลงทุนในจีนก็คือการสร้างโอกาสให้กับตัวเองในอีก สิบ ปีข้างหน้าด้วยนะคะ นั่นคือภาพรวมที่มีคำแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ARK ของ เคธี วูด เอง หรือว่า Innovation อี ที เอฟ รวมถึง Cryptocurrency แล้วก็ทางด้านของเทคโนโลยีจีนค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ